สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Leicester Weekly ครับ เรื่องราวในรอบรั้วถิ่น King Power ของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับ เรื่องราวตอนนี้อยู่ในความวุ่นวายสุดๆ หลังจากที่ทีมเสียเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมคนเก่า คนที่พาทีมเลสเตอร์ซิตี้ทะยานจากแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกครับ เสียตัวไปให้กับเชลซี ซึ่งแน่นอนครับทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็ออกมาแถลงข่าว แถลงข่าวแบบงอนๆนะว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยทำให้เสียความรู้สึกมากที่สุดท้ายแล้ว เจ้าตัวเลือกที่จะย้ายไปอยู่เชลซีแบบไม่ลังเลเลยครับ เมื่อมีข่าวติดต่อมานะฮะไม่เป็นไรเสียแล้วก็เสียไปรอคนใหม่ดีกว่า แต่ถ้าว่าเรื่องราวของคนใหม่ก็ยังวุ่นวายยังซับซ้อนครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับคนข่าวชาวอิตาลีผู้คร่ำหวอดในวงการการซื้อขายการโยกย้ายครับก็ออกมาบอกว่ามันจริงแล้วมันใกล้จะ here we go อยู่แล้วครับในเรื่องของแกรม พอตเตอร์ อดีตผู้จัดการทีมเชลซีครับจะสลับขั้วมาคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้จะ here we go แปลว่าอะไรครับแปลว่าใกล้จะเซ็นแล้วแต่ถ้าว่าผ่านไปหลังจากที่โรมาโน่บอกว่าใกล้แล้วใกล้จะเฮียแล้ว ฝั่งของเทเลกราฟก็ออกข่าวสวนออกมาครับบอกว่าตอนนี้ครับเลสเตอร์ใกล้จะเซ็นสัญญากับกุนซือคนใหม่ที่ชื่อว่าสตีเฟนคูเปอร์เอ้าสุดท้ายจะเชื่อใครได้ครับโรมาโน่พอเห็นข่าวของเทเลกราฟปุ๊บเอาลบของตัวเองออกสาวก เลสเตอร์ซิตี้แฟนสาวกจิ้งจอกสยามตอนนี้มึนงงมากกับข่าวนี้วุ่นวายไปหมดเลยครับสุดท้ายจะได้ใครยังไม่มีคำตอบยังไม่ชัดในตอนนี้มีแต่ใกล้และใกล้และจะเป็นใครก็ยังไม่รู้เลยครับลองมาคิดกันหน่อยครับว่าอยากได้ใครกันระหว่างสตีฟ คูเปอร์กับทางด้านแกรม พอตเตอร์ซึ่งทั้งสองคนมีสไตล์ที่คล้ายกันอย่างมาก มีชื่อเสียงในการทำทีมเล็กครับยังไม่เคยคุมทีมใหญ่เคยคุมทีมใหญ่แล้วแกรม พอตเตอร์เคยคุมเชลซีแล้วไม่ work อาจจะเหมาะกับทีมเล็กๆหรือนี่จะเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาได้เจอกับทีมเลสเตอร์ซิตี้เลสเตอร์ซิตี้ปีนี้ต้องเจอปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้จะเจอหักคะแนนหักแต้มเท่าไหร่ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลผมว่าตรงนี้แหละครับที่เขาบอกกันว่าฝั่งของบอร์ดบริหารเนี่ยคุยกับกุนซือทั้งสองฝ่ายและใช้เวลานานมากนานจนน่าหงุดหงิดอันนี้ก็ต้องมองในทางกลับกันว่าทำไมฝั่งของผู้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกรม พอตเตอร์เองหรือสตีฟ คูเปอร์เองทำไมต้องใช้เวลาคิดนานเพราะว่านี่คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ผมว่ายิ่งใหญ่กว่าตอนที่เอนโซ มาเรสกาก้าวเข้ามารับงานคุมทีมจิ้งจอกสยามพาทีมจิ้งจอกสยามเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกซะอีกตอนนั้นมันอาจจะเข้ามาคุมแล้วต้องเสียนักเตะผู้เล่นคนสำคัญไปนะเสียเตเลมองเสียฮาวิบานเสียเจมส์แมดดิสันแต่ครั้งนี้ครับทีมกลับมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วยังไม่ได้เสียใครนะแต่ผู้เล่นที่เป็นหลักเนี่ยคนที่มันต้องเสียแน่ๆครับทางด้านของคิริชิ อิเฮียนาโชกองหน้าทีมชาติไนจีเรียน่าจะไม่อยู่แล้วแน่ๆประกาศปล่อยตัวแล้วตอนนี้นะแล้วก็มีคนพร้อมจะเซ็น ก็จะต้องเสียเกมรุกคนนี้ออกไปอย่างแน่นอน มาร์คอันไบรตันครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่กอดคอกันมากับเจมี่วาร์ดี้นะเคยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพมาด้วยกันก้าวมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันฤดูกาลล่าสุดก็อุตส่าห์คว้าแชมป์ได้อีกครั้งแค่นี้ก็ขอบคุณแล้วครับแต่น่าจะแยกย้ายกันที่ตรงนี้อีกคนหนึ่งก็คือเดนิสปาร์ตครับของทีมชาติเบลเยียมก็เตรียมที่จะออกจากทีมหลังจากหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้สามคนก่อนละกันที่กำลังประกาศว่าปล่อยตัวแล้วแน่ๆส่วนอีกคนที่ลุ้นนะครับวินเฟรดอินิดี้มิดฟิลด์ห้องเครื่องทีมชาติไนจีเรียเหมือนกันยังคุยกันอยู่ว่าสุดท้ายจะเอายังไงจะต่อสัญญาต่อหรือเปล่าเพราะว่าเหลืออีกเพียงสิบวันสิบกว่าวันแล้วกันหลังจากนี้ก็จะหมดสัญญาแล้วเช่นกันอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดแล้วก็ต้องพิจารณาให้ดีนะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับส่วนข่าวดีที่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือการต่อสัญญานักเตะในตำนานของทีมเลสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือต่อสัญญาเจมี่วาร์ดี้ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับหลายคนก็อยากให้เป็นเช่นนั้นเหมือนการตอบแทนความไว้ใจตอบแทนความซื่อสัตย์ที่เจมี่วาร์ดี้มีให้กับทีมก็ได้อยู่ต่อกับทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลส่วนเรื่องผู้จัดการทีมอย่างที่บอกครับตอนนี้มันทำได้เพียงแค่ลุ้นนะว่าสุดท้ายแล้วทีมเลสเตอร์จะเลือกใครเพราะว่าทั้งสองคนก็คงจะคิดยากคนหนึ่งนั้นเคยคุมทีมชาติอังกฤษนะครับชุด ยู สิบหก ชุด ยู สิบเจ็ด สำหรับสตีฟ คูเปอร์นะคุมสวอนซีคุมนอตติงแฮมฟอเรสต์พานอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจากทีมแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเล่นสู่พรีเมียร์ลีกแล้วจริงๆไม่ได้ตกชั้นด้วยอ่าแต่ว่าถูกปลดออกแล้วเปลี่ยนกุนซือคนใหม่เข้ามาแทนตรงนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหาภายในคืออะไร ส่วนฝั่งทางด้านของแกรม พอตเตอร์ก็คุมทีมในลีกสวีเดนครับสร้างชื่อเสียงมาก่อนที่จะย้ายมาคุมสวอนซีสร้างชื่อเสียงตอนที่อยู่กับไบรตันนี่แหละทำทีมเล็กๆแล้วมีทิศมีทางครับซื้อตัวถูกมาแล้วขายแพงผมว่าจุดนี้แหละที่น่าสนใจจนกระทั่งวันหนึ่งได้ย้ายไปคุมทีมที่ใหญ่ขึ้นอย่างเชลซีพอถึงตรงนี้น่ะการเอาซูเปอร์สตาร์ไม่อยู่การคิดเยอะของเขาทำให้ทำผลงานได้ไม่โอเคนะกับเชลซีครับกลายเป็นชื่อของเขามันด่างพร้อยตรงที่จุดนี้แต่ถ้าถามเพื่อนๆพี่ๆคิดว่าหากจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งระหว่างสตีฟ คูเปอร์กับแกรม พอตเตอร์จะเลือกใคร แผนของทั้งสองคนเหมือนกันครับ สี่ สาม สาม attacking ครับ เป็นทีมเล็กแต่เล่นเกมรุกครับสนุกสนานแน่นอนเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวเลยทีเดียว อ่าแต่เดี๋ยวเราต้องติดตามกันครับว่าสุดท้ายทีมจะได้ใครระหว่างนี้ครับไปเชียร์นักเตะของทีมเลสเตอร์ที่ไปลุยศึกยูโรดีกว่ามีอยู่สี่คนนะที่นักเตะเลสเตอร์ที่ได้ไปเล่นยูโรสามคนเนี่ยเป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์กครับมีแมตต์แฮมเมนสันผู้รักษาประตูนะมียานิกเวสเตอร์การ์ดมีวิกเตอร์คริสเตียนเซนยานิกเวสเตอร์การ์ดกับวิกเตอร์คริสเตียนเซนเนี่ยได้ลงสนามกับทีมชาติเดนมาร์กครับส่วนในรายของแมตต์แฮมเมนสันเนี่ยเป็นโกมือสองนะเพราะว่ายังต้องเป็นรองทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลก็อดีตนักเตะของเลสเตอร์นี่แหละก็เอาใจช่วยเดนมาร์กแล้วกันครับกับนักเตะสามคนนี้ส่วนอีกคนนึงครับวาลฟาร์ด เรียกว่าเปิดประเดิมการแข่งขันในยูโรได้แย่ซะหน่อยเพราะว่าแพ้ให้กับทางด้านคู่ต่อสู้ครับแล้วตัวของวอลฟาสเองเนี่ยก็โชว์ผลงานได้ไม่โอเคเลยนะกลายเป็นจุดบอดของทีมในการแข่งขันที่เล่นให้กับเบลเยียมนะในนัดล่าสุดเอาใจช่วยแล้วกันครับสำหรับนักเตะของทีมเลสเตอร์ซิตี้อีกข่าวหนึ่งนะที่อาจจะเป็นข่าวร้ายครับตอนนี้นอกจากไม่มีโค้ชชุดใหญ่แล้วโค้ชชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ยังอำลาสโมสรออกไปอีกครับหลังจากอยู่กับทีมมาเป็นเวลาแปดปีครับเบนแพตตี้เฮดโค้ชทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับย้ายไปเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ให้กับทีมเบอร์มิงแฮมก็เรียกว่าก้าวหน้าขึ้นแหละครับแต่ออกจากเลสเตอร์ไปกลายเป็นว่าเลสเตอร์นั้นไม่มีทั้งโค้ชชุดเล็กชุดใหญ่เลยเดียวนะก็ลุ้นกันนานหน่อยอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องประกาศก็คือว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับกับฤดูกาลใหม่ในพรีเมียร์ลีกเรารู้แล้วครับว่านัดเปิดสนามจะเป็นใครเป็นทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์อ่านี่คือทีมที่ลุ้นแชมป์กันมากับเลสเตอร์ในปีที่สร้างตำนานนะเทพนิยายจิ้งจอกสยามก็เป็นการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นี่แหละส่วนอีกคนนึงครับที่ตื่นเต้นที่ได้เจอแมตช์นี้คือใครรู้ป่ะครับนั่นก็คือแฮร์รี่วิง อ่ากองกลางห้องเครื่องของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองเพราะว่าเขาจะได้เจอกับทีมเก่าของเขาแฮร์รี่วิงเนี่ยเคยเล่นให้กับทีมท็อตแนมฮอสเปอร์มาตั้งแต่อายุห้าขวบ <laughs> เรียกว่าเดินได้ก็แหมร้องเป็นไก่เลยทีเดียวนะบอกเขาตื่นเต้นมากครับที่ได้เห็นโปรแกรมสำหรับฤดูกาลใหม่เกมแรกต้องเปิดบ้านเปิด King Power ต้อนรับท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเก่าของผมมันช่างเป็นสุดสัปดาห์ที่ผมรอคอยจริงๆพวกเราก็รอคอยเหมือนกันเนาะการกลับมาของเลสเตอร์ซิตี้ครับและกลับมาปุ๊บเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เลยทีมที่เล่นเกมรุกสนุกสนานมากในขณะเดียวกันครับทีมเลสเตอร์ยังไม่รู้เลยตอนนี้ใครจะมาเป็นโค้ชหนักนะงานหนักนะส่วนเอางี้นอกจากแมตช์แรกครับที่เจอกับสเปอร์แมตช์ที่สองก็เจอกับฟูลแลมครับเจ้าสัวน้อยแล้วก็แมตช์ที่สามเจอกับแอสตันวิลล่าว่ากันว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังจะคว้าตัวอีเฮียนาโชนะไม่รู้จะได้มาเจอทีมเก่าเลยหรือเปล่าครับจากนั้นก็จะเป็นคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันและก็อาร์เซนอลนี่คือโปรแกรมที่ออกมาในช่วงแรกครับนี่คือหกนัดแรกในการเปิดสนามก็เดี๋ยวต้องติดตามดูครับว่าการเล่นพรีเมียร์ลีกครับหลังจากหายไปหนึ่งฤดูกาลผลงานของเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้สิ่งที่ต้องลุ้นก่อนก็คือใครจะมาเป็นกุนซือหลังจากที่ได้มันแล้วจะต้องเสียใครบ้างจะต้องซื้อใครได้บ้าง ไอ้ข่าวที่จะเสียเนี่ยตอนนี้มันมีโอกาสที่จะเสียทางด้านคีแนน ดิวเบอรี่ฮอลครับเพราะนี่เป็นนักเตะเด็กสร้างของอะคาเดมี่ของทีมเลสเตอร์เองแล้วก็ถ้าขายออกไปก็จะเป็นนักเตะคนเดียวที่ได้กำไรเต็มๆอืมก็อาจจะทำให้ช่วยพยุงในเรื่องของกฎการเงินที่อาจจะโดนตัดแต้มได้บ้าง นี่แหละครับเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ความวุ่นวายในการหาโค้ชชุดเล็กชุดใหญ่การปล่อยตัวนักเตะออกไปการจะซื้อใครเข้ามามันวุ่นวายไปหมดตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องรอคือการรอตัวของผู้จัดการทีมเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์ปั๊บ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 แล้วไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์ได้ครับ Sportbar News Live มีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับหนึ่งทุ่มครึ่งและช่วงนี้เราดูยูโรไปด้วยกันวันไหนบอลเตะสองทุ่มนี่ดูกันยาวๆไปถึงหมดเวลาเลยทีเดียวนะเข้ามาฝากมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หน่อยครับและนี่คือเรื่องราวของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้หน่อยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับกับ Sport Bar Leicester Weekly สวัสดีครับ